ถ้าพูดถึงปัญหาผมร่วงผมบาง นับว่าเป็นปัญหาใหญ่ของทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยนะคะ เพราะนอกจากส่งผลต่อบุคลิกภาพและความมั่นใจแล้ว ยังส่งผลต่อสภาพจิตใจทำให้เกิดความเครียดได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจมาเช็คอาการกันหน่อยค่ะว่า แบบไหนเรียกว่าผมร่วงผิดปกติ และจะมีวิธีรับมืออย่างไร โดยปกติเส้นผมบนหนังศีรษะของเราจะมีวงจรของเส้นผม คือเจริญเติบโต หยุดพักและหลุดร่วงไป ซึ่งจำนวนเส้นผมที่หลุดร่วงไปตามธรรมชาติ โดยปกติแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 100-200 เส้นต่อวัน ในวันที่ไม่สระผม ไม่ควรร่วงเกินวันละ 100 เส้น และอาจจะร่วงเยอะขึ้น แต่ไม่ควรเกิน 200 เส้นในวันที่สระผมค่ะ แต่หากสังเกตเห็นว่าผมร่วงมากกว่านั้นและติดต่อกันนานเกิน 2 สัปดาห์ นั่นแสดงว่าคุณเข้าข่ายผมร่วงผิดปกติแล้วล่ะค่ะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่า จะมีวิธีไหนที่จะช่วยรับมือกับผมร่วงได้บ้าง SolveGroup Health is New Wealth มี 3 วิธีเพิ่มผมหนาลดผมขาดหลุดร่วงมาฝากกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำร้ายผม ไม่ว่าจะเป็นการทำสี ทำเคมีต่างๆ การใช้ความร้อนกับผม เช่น ไดร์ผม หนีบผม ม้วนผม เพื่อเป็นการพักผมและป้องกันไม่ให้เส้นผมอ่อนแอเปราะบางมากยิ่งขึ้น 2. ดูแลจากภายในด้วยการทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ และเสริมด้วย โซล์ฟแฮร์ H Regrow Day และ H Regrow Night H Regrow Day มีวิตามินผสมสารสกัดและส่วนผสมอื่นๆ รวม 13 ชนิด และ H Regrow Night รวม 12 ชนิด มีวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญ อย่างเช่น ไบโอติน สังกะสี และซิลิเนียม ที่มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของเส้นผม ที่สำคัญกินง่าย สูตร Day ตอนเช้า 1 แคปซูล และสูตร Night ตอนเย็น 1 แคปซูล ดูแลจากภายในกันไปแล้ว อย่าลืมดูแลจากภายนอกด้วยนะคะ ด้วยการเลือกใช้แชมพูที่ช่วยลดการขาดร่วงของเส้นผม อย่าง โซล์ฟแฮร์ H Regrow Shampoo เป็น Anti Hair Loss Shampoo แชมพูสูตรใส ไม่มีซิลิโคน ไม่มีพาราเบน และ SLS ทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญผ่านการทดสอบแล้วว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้และระคายเคือง หลังสระผมเสร็จหมาดๆเพื่อการบำรุงที่ครบสูตร อย่าลืมตามด้วย H Regrow Serum เป็น Anti Hair Loss Serum เซรั่มสูตรใสที่ใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะ ผมไม่มันไม่หนักโคน หยดให้ทั่วหนังศีรษะ เน้นบริเวณที่ต้องการดูแล จากนั้นนวดประมาณ 2-3 นาที เพื่อให้สารออกฤทธิ์ต่างๆ ซึมเข้าสู่หนังศีรษะ ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็น ที่สำคัญผ่านการทดสอบแล้วว่า ไม่ก่อให้เกิดการแพ้และระคายเคือง เมื่อผมหนาความมั่นใจก็กลับมา จะทำทรงไหนก็มั่นใจ ผมหนาทรงไหนก็รอด เริ่มดูแลตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ที่ LINE @SolveGroup ค่ะ